ล่น sky block งงนะครับ มันคือ sky block อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเจอแบบมันนะครับ รอก่อนนะครับ แบบ sky block พึ่งพบแบบ sky block นะผมเล่นไปแล้วนะครับ มันเจ๋งจังเลยนะครับ sky block อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย sky block อะไรก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนทุกคนไม่รู้ไหม ทุกคนไม่รู้นะครับ ว่ามันคือ sky block อะไรผมก็ยังไม่รู้ มันกระจอกมากเลยนะครับ เออ มันโคตรเทพอ่ะ มันมีแต่ของรวยๆอะนะครับ มีต้นไม้เจ๋งๆด้วยนะครับ อยู่มันสี่ต้น นะครับ
Press Open Chat to Open Chat.
ซีรีพูดนะครับ ดูเนี่ยเห็นไหมโคตรเจ๋งเลยบล็อกอะไรบล็อกบล็อกเนี่ยนะครับ นี่มีตรงนั้นด้วย เราขุดต้นไม้ดีกว่า อย่าให้ผมตกตรงไปนะ เราขุดใบไม้เพื่อเอาใบไม้ก่อนนะครับ ก็เอาเมล็ดต้นไม้ โอ้โห เมื่อกี้ผมได้มันมาแล้วนะ อ๋อฮะสติ๊ก กับใบไม้เมล็ดต้นไม้ ผมต่อไปดีกว่า ขุดใบไม้ไม่หยุดเลย ผมชอบการขุดใบไม้นะครับ ผมได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ขุด เดี๋ยวจะดอกมันอยากไปตรงนั้นยังไง ก็แต่ ผมเป็นอะไรรู้สึกเห็นอะไรตรงนั้น อ๋อสติ๊ก มันจะไปเลยไหม คนให้กำลังใจผมนะ โอเคผมจะไปละ อืม ซอมบี้ ซอมบี้แล้วคน อืม โอ้ จอบหายเลยครับ ตอนแรกผมมีจอบผมจำได้ว่าผมมีจอบ จอบหายไปแล้ว ผมขุดมากพอเกินไป จอบก็หายไป ผมลงตรงนี้กันโอเคผมลงตรงนี้ จะไปดู พี่ซีไอ้ creeper บ้ามันมาครับ
ก้มดิ
ดูเลยครับดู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  บ้ามาก แมงมุมเดินท่าอะไรเนี่ยนะทุกคน แมงมุมมันเดินท่าอะไรเนี่ยครับ อืมมันฆ่าง่ายมาก มาช่วยกลับบล็อกนั้นดิ เธอก็ยากเว้ยนานก็นาน ทุกคนช่วยผมขึ้นไปหน่อยเถอะ โอ้ยต้องขุดเลย โอ้ผมก็รู้นี่ผมครับของได้ ตอนตรงนี้เองโอเคผมครับของได้แล้ว ผมครับที่ ผมทำที่คราฟไปแล้ว จะเอาสติ๊กมาโอเคผมมาครับโอเค ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับ โอ้ ด่านขวานนี้กระจอกมากเลยนะครับ เนี่ยไอ้นี่กระจอกมากเลยครับ จอบพอสมควร สี่ปิดดีกว่านะครับก็คือ ตอนนั้นเป็นนะครับ ลาวากับน้ำ ผมผมดูพวกเขาทำ หิน มันได้อะผมทำไม่เป็นอ่ะ ทำหินไม่เป็นอ่ะผม ผมจะไปเข้าดู Nether กันนะ ดับ Nether แบบประตู Nether นะครับ
เกรซโอเพ่นแชทโทรโอเพ่นแชท
ไม่ไม่ ไม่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  ไม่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 นะ ก็จะ รอดเลย เกือบไม่รอดเลยเนี่ยผมมาทุกคน ผมเกือบจะไม่รอดเลย
เข้าประตูมิติ
ผมผมจะเข้าหรือไม่เข้าดีนะ ไม่เข้าดีกว่าผมจะเล่นแถวนี้
ระวังระวังระวังมองหน้า Enderman น่ะ
จะไม่ได้ไปมองหน้าเล่นแบน
ทุ่มมองอย่าง Enderman ค่ะ
ทุกคนดูสิ ผมชอบมากเลยครับที่เนี่ย มันโอ้ยผมเห็นลาวาโอ้ลาวาเกือบตัวเลยทุกคน คนทุกคน
ก้มดิก้ม
ทุกคน ทุกคน โอเคผมตัวกลมตรงนี้มันไม่ไม่โดน นี่พิกลินขอมาหน่อยนะ โอ้ไม่นะตรงนี้ โอ้ผมจะขุดแล้วเนี่ย ขุดง่ายมากเลยครับที่เนี่ย ผมที่นี่ขุดง่ายมากเลย ผมจะห้ามให้มัน โอ้ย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  โอ้ย ห้ามตายครับ ห้ามตายห้ามตายโอ้ผมตายเลย คือผม ผมต้องไปเอาอีกเลยนะครับ ต้องไปเอาทุกคน อืม เออเออ
เฟซโอเพ่นแชทโทรโอเพ่นแชท
ผม ผมเกลียดมากเลยครับเพราะว่ามัน เอ๊ะจะ จัดการและจัดการจัดการ จัดการอะไรดี โอ้ยผมคราฟอะไรไม่ได้เลย ผมคราฟอะไรไม่ได้เลย ผมคราฟอะไรไม่ได้แม้แต่อันเดียวนะครับ ผมมีแค่สติ๊ก แล้วก็กับวูดนะครับ ไอ้ที่กินบ้าเอ้ย แกกล้าอยู่ที่ลาวาได้ไง เห็นไหมฉันโดนลาวาหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกลัวตกเลยครับ ผมกระตกเอ้ย ลาวาโง่เอ้ยมันทำของผมเข้าไป หายครับ อิสกัดเอ้ย มันจะยิงผม มันบ้าว่ะทุกคนมันบ้า ทุกคนมันยิงผมอ่ะ ผมทำคลิปแค่นี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเกลียดไอ้ spawn ghast กับไอ้ประตู Nether เนี่ยมากเลยครับ ผมเกลียดผมเกลียดมันมากเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวนะผมกดก่อนเลย เอาเนี่ยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยผมลืมไปเลยว่ามันอยู่ตรงนี้ ปาเนี่ยกัน ปานี่ได้เดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้ย ทั้งสอง ดูนะครับของที่ผมไม่เห็นนะครับ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวได้เยอะๆครับ โอ้มีอีกไหมครับโอ้มีอีกไหมครับคุณโอ้
ต้นไม้ที่คุณ
แล้วขุดต้นไม้ดีกว่า
สร้างชั้นขึ้นไป
ต้นไม้ โอเคผมได้มาแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ
อยากได้อยากได้เพชรทองอ่ะ
ดูสิ ฝนตกพอดีเลยครับ อืมผมจะพอทำต่อไปได้ไหมนะครับ เนี่ยครับ ผมจะทำพอพอทำคลิปต่อไปได้ไหมนะครับ นะครับผมจะพอทำคลิปไปได้ไหมนะเนี่ย ไม่นะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับ ใครอยากดาวน์โหลดวิดีโอผมก็ดาวน์โหลดไปได้นะครับ โหไม่มีของเลยให้ผมเลยนะครับ มาดู ติดตามนะครับ บายบ๊ายบาย